สบายสไตล์ส้มจี๊ดสวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะมานำกล้วยน้ำว้ามาบี้ให้เละละเอียด แล้วก็นำไปให้ปลาดุกกินกัน เดี๋ยวเรามาดูว่าปลาดุกจะกินหรือเปล่านะคะ จิ้มลงไปในบ่อเลย โอ้โห มารุมกันใหญ่เลยนะคะ อาหารอโนชะอาหารเสริม เพิ่มความหอมหวานให้กับเนื้อปลาดุกค่ะมีเกษตรกรบางรายนำกล้วยน้ำว้าสุกเละนะคะ ผสมกับรำแล้วก็ให้ปลาดุกกินก่อนหนึ่งเดือนนะคะ ก่อนที่จะจับขายค่ะ ก็เพิ่มสีสันให้กับปลาดุกมีความเหลืองนวลดี แล้วก็รสชาติก็จะอร่อยขึ้นด้วยนะคะ พิสูจน์กันแล้วนะคะ ปลาดุกก็กินกล้วยน้ำว้าเช่นเดียวกันนะคะ มีประโยชน์เป็นอาหารเสริมได้อีกชนิดหนึ่งค่ะ ท่านใดเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับส้มด้วยนะคะ